รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อยากรู้เรื่องจักรยาน เปิดดู Bike Guru
ไม่ว่าจะเสือบอกสุภูเขาจักรยานแม่บ้าน fixed gear หรือ touring จักรยานอื่นๆเขาดูแลกันอย่างเราจะเลือกซื้อกันแบบไหนจักรยานที่เหมาะกับตัวเรา
โอ้ Bike Guru มีคำตอบ โอ้ร่างกายแข็งแรงเพราะเราปั่น โอ้ ลุยทุกเส้นทางไปด้วยกัน
ด้วยเส้นทางไปด้วยกันนะอ่ะ
อ้าว อยากรู้เรื่องจักรยาน เปิดดู Bike Guru
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมกบวสันต์มนุนในรายการ Bike Guru ครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปเรียนรู้เรื่องราวของจักรยานนั่นเองครับคุณผู้ชมครับอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าจักรยานนะครับถือว่าเป็นพาหนะที่มีมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับและไอ้พาหนะสองล้อนะครับมันก็มีวิวัฒนาการและก็เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองครับณปัจจุบันนี้เทคโนโลยีนั้นไปไกลแล้วครับไปถึงขนาดไหนเดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องราวดีๆแบบนี้ครับกับวิทยากรรับเชิญของเราคุณมนตรีคำสิงห์ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
หรือว่าพี่ออฟเช่นเคยนะครับจาก Bike Hub
ครับ
นะครับวิวัฒนาการของจักรยานเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปโหเร็วเหมือนกันนะครับอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลย
ครับ ใช่ครับ
นะครับซึ่งอดีตจริงแล้วจักรยานเนี่ยเริ่มต้นยังไงบ้างครับในส่วนของเฟรมจักรยาน
เฟรมจักรยานนะครับ จริงๆมันก็เริ่มต้นตั้งแต่ การใช้ไม้นะครับในการทำเฟรมจักรยานนะครับก็จะเป็นเรื่องของเอาไม้ไผ่อะไรพวกนี้มาทำนะครับใช้หวายอะไรพวกนี้ในการมัดนะครับ
ครับ อืม ครับ
หรือว่าทำอะไรเพื่อที่จะให้
อืม
คนสามารถที่จะเดินทาง ได้ไกลขึ้นกว่าเดิมได้ไกลด้วยจากการเดินเท้ามากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ครับ อืม
พอสมมุติว่าไกลขึ้นไปแล้วเนี่ย จากนั้นก็จะเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ ไม้เองก็มีอายุการใช้งานของมัน
ครับอืม
นะครับ อายุการใช้งานของมันค่อนข้างที่จะสั้น
ครับ
ครับ มีปัญหาเรื่องของ การงอการอะไรพวกนี้
อืมอืม
มันไม่คงรูป
ครับ
นะครับ ก็เลยมีคนที่ใช้เหล็กนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวิวัฒนาการเป็นเหล็ก
ครับ
ในการเอามาทำเฟรมจักรยาน
ครับ
นะครับ พอเหล็กมาทำก็ อยู่ได้สักพักหนึ่งนะครับคราวนี้ก็เจอปัญหาเรื่องของเหล็กในเรื่องของสนิมเรื่องของน้ำหนักที่เยอะขึ้นนะครับการดูแลจักรยานที่ต้องมากขึ้น
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับ ก็ จะเริ่มเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของโคโมลี่
ครับ
นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมีตัวอย่างของเฟรมเหล็กนะครับซึ่งไม่ว่าจะถูกพัฒนาไปยังไงเฟรมเหล็กก็ยังคงมีการใช้มาจนถึงทุกวันนี้
ครับ อืม
นะครับ
ครับผมอ่ะมาดูเฟรมเหล็กกันนะครับอันไหนคือเหล็กครับ
ครับตัวนี้จะเป็นเฟรมเหล็กตัวนี้ครับ
ตัวนี้เหรอครับอ่าตัวนี้คือเฟรมเหล็ก
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นเฟรมเหล็กนะครับ
ครับผมอืม
เฟรมเหล็กอันดับแรกก็คือ มันจะมีน้ำหนักมากนะครับ
ครับ
นี่ป่ะครับ
วันนี้
เนี่ยครับเฟรมเหล็กก็จะมีน้ำหนักมากนะครับ
ครับผมอืม ครับ นี้
แล้วคราวนี้ การดูแลรักษาก็
ครับ
มันก็ยังคงเป็นเหล็กเหมือนเดิมนะครับอย่างเรื่องฝนตกน้ำท่วมอะไรพวกนี้ครับถ้าปั่นออกไปข้างนอกเจอน้ำสนิมเกิดขึ้นทันทีนะครับพวกนี้นะครับการดูแลรักษาค่อนข้างยาก
อือฮึ อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลยเริ่มพัฒนาการมาเป็นเรื่องของจักรยานคันถัดไป
อืม
นะครับมันจะเป็น chromoly นะครับ
ครับอย่างเหล็กครับยอมครับเอ่อมันมีแบบเหล็กตัวท็อปไหมเหล็กที่น้ำหนักเบามีไหมหรือว่าเหล็กก็น้ำหนักก็จะใกล้เคียงกัน
ครับ อืมใกล้เคียงกันครับส่วนใหญ่จะใช่
เหล็กก็คือเหล็ก ก็ประมาณนี้
ใช่ครับจะไม่ค่อย
ราคาก็ไม่สูงมาก
ราคาไม่สูงมากครับ
อืม
ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณไล่ตั้งแต่จริงๆมันมีตั้งแต่พันต้นๆไปจนถึงหมื่นต้นๆนะครับ
ครับผม
อย่างตัวนี้ก็ประมาณพันปลายๆแล้วครับถึงหมื่น
ครับ
ต้นๆนะครับแต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ไม่เกินนี้นะครับ
อืม ครับส่วนใหญ่เอ่อผู้ที่เลือกที่จะใช้จักรยานเหล็กในการปั่นนี่คือเป็นสไตล์ไหน
ส่วนใหญ่ก็จะยังเป็นทัวริงอยู่นะครับเป็นพวกปั่นทางไกลนะครับเพราะว่าเหล็กเนี่ยถึงแม้ว่าข้อจำกัดของมันจะมีในเรื่องของการดูแลรักษายาก
อืม ครับ ครับ
แต่ข้อดีของมันก็มีเช่นกัน
อืม
นะครับเหล็กมีน้ำหนักมาก
ครับ
อัตราการไหลเวลาปั่นเนี่ยครับการทรงตัวที่ดีเนี่ยมันทำได้ดีมาก
อื
นะครับตรงเนี้ย
ม
เวลาปั่นถึงระยะที่รถที่มันไหลไปแล้วเนี่ยครับเราแค่ควงขาตามแค่นั้นเองรถมันก็จะเคลื่อนที่ไปโดยที่เราไม่ต้องออกแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็นการ
อืม
save แรงในการปั่นได้ค่อนข้างดี
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของการที่ยิ่งบรรทุกน้ำหนัก
ครับ
ความคงทนแข็งแรงไม่ต้องพูดถึงครับ
อืม
ล้มยังไงเป็นยังไงโดนชนมา มีรอยแค่ขีดข่วน
เหล็กก็ยังเป็นเหล็ก
เหล็ก
แต่ร่างกายเรานี่สิ
ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่เหล็กนะฮะอ่านะครับอ่าใครชอบชื่นชอบเหล็กก็
ความคงทนแข็งแรงละ
ก็คือถึงมันจะวิวัฒนาการเทคโนโลยีจะพัฒนาไปขนาดไหนก็แล้วแต่แต่ก็คนก็ยังได้รับความนิยมอยู่เหมือนกัน
อืม ครับ ใช่ครับ
สำหรับใครที่ชอบชื่นชอบในเรื่องของมันก็มันก็มีเสน่ห์เฉพาะตัวของเขาเหมือนกัน
ใช่ครับหรือแม้กระทั่งสมัยนี้ก็จะมีการเล่นของคนกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ที่เขาเรียกว่ารถวินเทจนะครับ
ครับ
บางส่วนของวินเทจก็คือเป็นรถเหล็กนะครับ
อืม
คนที่ยังคงชอบความสวยงามในการที่กลิ่นของเหล็กไอของเหล็กอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
เขาก็ยังคงเก็บสะสมหรือบางบางเฟรมเนี่ยมีราคาสูงเป็นหลายๆหมื่นหรือกระทั่งหลายแสนเลยก็มี
อืมทั้งที่มันเป็นเหล็กนะ
นะครับเนี่ย ใช่ครับทั้งที่มันเป็นเหล็ก
อืมนะครับได้ความคลาสสิก
ใช่ครับความคลาสสิก
นะอ่ะ จริงๆต้องดูแลเยอะนะครับสำหรับเหล็กนะฮะอย่างที่บอกโดนน้ำแล้วเป็นสนงสนิมนะฮะ
ดูแลเยอะครับ
นะครับอ่ะพัฒนาต่อไป
ครับ
นะครับมาเป็นตัวนี้ครับ
มาคันนี้ ครับอันนี้ก็จะเป็น
ครับ
เหล็กเหมือนกันครับแต่ว่ามันถูกผสมโดยแร่ที่เขาเรียกว่ามันลิดินัมนะครับ
ครับ อืม
ไอ้พวกนี้มันจะมีส่วนผสมของแร่พวกนี้ทำให้สามารถที่จะรีดได้บางลงนะครับ
ครับ
มีความยืดหยุ่น ของเหล็กมากกว่า ตัวเหล็กที่ไม่ได้ผสมอะไรเลยใช่ครับ
เหล็กอย่างเดียว อืม
ในการที่เขามาทดสอบนะครับเขาจะตัดเหล็กออกมาประมาณหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วของนิ้วคนเนี่ยครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มาโยนลงพื้นใส่กันดู
อือฮึ
นะครับ เหล็กพวกที่ผสมกับมาริดินัมเนี่ยหรือว่า chromoly นะครับ
ครับ
จะกระเด้งสูงกว่าแล้วก็มีระยะเวลาในการที่กลิ้งอ่ะนานกว่าเหล็ก
อือฮึ
ที่ไม่ผสมอะไรเลย
อืม
อย่างเห็นได้ชัดแตกต่างกันเห็นได้ชัด
ครับแล้วมันดียังไงครับแบบนี้
การให้ตัวการยืดหยุ่นนะครับการรับแรงกระแทก
ครับ
พวกนี้ทำให้ทำได้ดีกว่า
อือฮึ
นะครับ ความนุ่มนวลในการปั่นจะเห็นชัดกว่าปั่นกับเหล็ก
อืม
เหล็กก็คือเวลากระแทกมันจะส่งผลถึงข้อมือถึงตัวเราทันที
ครับ คือ Chromoly จะปั่นสบายกว่าถ้าเทียบกับเหล็ก
ปั่นสบายกว่า
อื
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็เลยถูกพัฒนาขึ้นมาให้เป็นรถปั่นจักรยานทางไกลโดยเฉพาะ
ม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกทัวริงปั่นทางไกลนานๆนะครับ
อืม
เขาจะใช้เฟรม chromoly เป็นหลัก
อืมครับแล้วเรื่องของการตัดลมอะไรต่างๆนานาล่ะครับ
การตัดลม มันขึ้นอยู่กับองศาเฟรม
ไม่ได้เกี่ยวกับวัสดุสักเท่าไร
ไม่ได้เกี่ยวเลยครับเพราะว่าถ้าสังเกตดูนะครับมันก็ยังเป็นท่อกลมเหมือนกัน
ครับผม อาท่อกลมเหมือนกัน
เนี่ยครับ
ครับ
รูปร่างจะคล้ายกันเลย
คล้ายกันเลยครับคล้ายเลยกันเลย
แทบจะเหมือนกันเลยครับ
ครับผมอืม
นั่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับองศาการออกแบบองศาเฟรมว่าจะต้องออกแบบยังไงเพื่อที่ให้ลู่ลมมากขึ้น
อืมครับอย่างน้ำหนักล่ะครับพอมาเป็น Chromoly กับเหล็กนี่มันเบาลงเยอะไหมครับ
น้ำหนัก chromoly จะเบากว่า นะครับเบากว่าก็อย่างเห็นได้ชัดนะครับเพราะว่า
อืม
chromoly ก็คือสามารถที่จะรีดให้มันบางนะครับแต่ว่าความแข็งแรงก็ยังคงอยู่ครับยังมีความเป็นเหล็กอยู่
ครับ อือฮึ อื
ถึงแม้ว่า
ม
ก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือถึงแม้ว่ามันจะดีกว่าเหล็กนะครับแต่สิ่งที่เหล็กติดตัวมาคือสนิม
ครับ ครับ เพราะมันเป็นก็ยังเป็นเหล็กอยู่ดีมันเป็นส่วนผสมแค่นั้นเองใช่ไหมครับอืมก็จะขึ้นสนิมเหมือนเดิม
ใช่ครับ ครับ ขึ้นสนิมเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นการดูแลก็ก็ต้องใส่ใจมัน
อืม
เท่าๆกัน
ครับ อืมนะครับแล้วอย่างในส่วนของเฟรมครับอะพูดง่ายๆคือไม่ว่าจะเป็นเฟรมอะไรก็แล้วแต่ที่มันพัฒนาขึ้นมานะครับเราก็ต้องมาทำความรู้จักในส่วนของเฟรมก่อน
ครับ ใช่ครับ
แต่ละส่วนเนี่ยเขามีอะไรยังไงบ้างครับเรียกว่าอะไรบ้างครับ
ครับอันนี้นะครับจริงๆเฟรม
คือหนึ่งเฟรมเนี่ยมันประกอบด้วยเนี่ยถูกต้องไหมครับที่สมมุติไม่มีอุปกรณ์ใดๆเลยนะครับ
อ่าครับ ครับ
ไม่มีอุปกรณ์ใดๆเลยอ่ามันก็จะ นี่ครับก็มีแค่แค่นี้อ่าเฟรมล้วนๆแค่ตรงนี้
มันจะเป็นเฟรมล้นๆใช่ไหมครับ
นะครับแต่ละส่วนเรียกว่าอะไรบ้างครับ
อ่าครับเอาเอาโดยรวมก่อนนะครับ
ครับ
รูปแบบเฟรมแบบนี้เขาจะเรียกว่ารูปแบบเพชรหรือรูปแบบ diamond นะครับ
อืม
ที่ถูกออกแบบมาแล้วว่ารูปแบบนี้สามารถที่จะส่งแรงไปข้างหน้ารับแรงข้างหลัง
ครับ
ได้ดีที่สุดนะครับเพื่อนำมาผลิตจักรยานนะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นจะสังเกตดูว่าไม่ว่าจะเป็นเสือภูเขาเสือหมอบอะไรพวกนี้
ครับ
จะมีรูปร่างเฟรมเป็น รูปร่างข้าวหลามตัดหรือ diamond
อือฮึ
แทบทุกคันเลยนะครับถ้าสังเกตดู
ครับครับ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นรูปแบบเฟรมที่เป็นมาตรฐาน
ครับ
นะครับและคราวนี้มันก็จะเข้ามาถึงเรื่องของแต่ละส่วนนะครับ
ครับ
ส่วนที่สำคัญนะครับก็จะมี อันดับแรกเลยนะครับส่วนนี้เขาเรียกว่าท่อตั้งหรือ
ครับ เรียกว่า
seat tube นะครับ
ท่อตั้ง
ใช่ครับ
ครับผม
หรือว่า seat tube
ครับ
นะครับ ตัวนี้นะครับจะใช้เป็นตัวที่ บอกว่าจักรยานคันนี้เข้ากับกบไหม
อืม
นะครับจะวัดจากช่วงขาแล้วจะใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับ
ครับ อื
ความยาวของท่อ
ม
seat tube เนี่ยครับ
ครับ
ว่า
อืม
กบมีความยาวช่วงขาเท่าไหร่นะครับเหมาะกับการปั่นจักรยานขนาดไหนไซส์ไหนนะครับตัวนี้จะเป็นตัวบอกเลยว่า
ครับ อืม ครับ ท่อตั้ง
จักรยานของใช่ครับ
ท่อตั้งตรงนี้นะครับผมอ่านะครับ
ครับและคราวนี้มาก็จะเป็นท่อนอนนะครับ
ท่อนอนตรงนี้
ใช่ครับ
นะครับ บ่งบอกอะไรครับตรงนี้ครับ
ตัวนี้ก็คือถ้ามันจะสัมพันธ์กับท่อตั้ง
ครับ
นะครับถ้าท่อตั้งสั้นนะครับตัวนี้ก็จะสั้นเข้ามาเพราะฉะนั้นระยะการเอื้อมเนี่ย
อืม ครับ
เราก็จะหดเข้ามานะครับ
อืม
คือถ้าเราไม่ได้ขนาดตัวนี้ก่อนนะครับแต่ว่าเรามาวัดตัวนี้ก่อน
ครับ ครับ
รถที่ได้ก็จะผิดเพี้ยนไปเลย
อื
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นมันมีความสัมพันธ์กัน
ม ครับ
ครับคือว่าถ้าตรงนี้พอดีปุ๊บเนี่ย
ครับ
ท่อ นอนที่ที่ยืดออกไปก็จะพอดีกับช่วงไหล่ช่วงเอื้อมของเราพอดีครับเพราะฉะนั้นก็จะลดอัตราการเจ็บปวดเจ็บหลังเจ็บไหล่อะไรพวกนี้ได้
อืม ครับ ครับผม อ่านะครับ
นะครับต่อมาก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นหางหลังนะครับตัวนี้
แผงหลัง ครับ
เรียกว่า chainstay
ครับ
ตัวนี้เป็นหางหลังนะครับ หางหลังแต่ละรถประเภทก็จะต่างกัน
ครับ
ครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างเป็นประเภทของหมอบแล้วก็เป็น touring แล้วกัน
ครับ
นะครับอย่าง touring เนี่ยมันจะมีหางหลังที่ยาวออกมากว่ารถคันอื่นนะครับ
อืม
เพราะว่าเพื่อบรรทุกน้ำหนัก
อืมครับ
นะครับตัวนี้ต้องจำเป็นที่จะต้องรับน้ำหนัก
ครับ
รับบรรทุกสัมภาระเพราะฉะนั้นตัวนี้จะต้องยาวกว่าตัวอื่นนะครับ
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็คือจะเป็นเป็นลักษณะของเฟรมนะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวเขาเรียกว่าท่อหน้านะครับ
ครับ
ท่อหน้าก็จะเอาไว้ใส่ตะเกียบนะครับแล้วก็จะใส่ถ้วยคออะไรพวกนี้ครับเพื่อที่จะเชื่อมกับ
ครับ
stem แล้วก็แฮนด์
ครับผม
นะครับ
อืม นะครับ อันนี้ก็คือส่วนประกอบที่เรารู้จักกันนะครับ
ครับ
ทำความเข้าใจแต่ละอย่างนี่คือมันมีความสำคัญแล้วก็มีส่วนประกอบยังไงบ้าง
ใช่ครับ
นะครับ อ่า เริ่ม เริ่มต้นแล้วเป็นไม้แล้วครับ เป็นเหล็กนะครับพัฒนาต่อมาก็เป็นนี่ฮะ
ครับ
มีโคมรี่
ครับโคโมลี่
นะครับ และณปัจจุบันนี้นะครับที่เรานิยมกัน
ครับ
ส่วนใหญ่นั่นก็คือเฟรมอลูมิเนียม
อลูมิเนียมใช่ครับ
นะครับ อ้าว เดี๋ยวเราไปดูเฟรมอลูมิเนียมกันครับ วิวัฒนาการจากเริ่มต้นที่เมื่อกี้เราก็คุยกันมานะครับ
ครับ
จากไม้เฟรมไม้นะครับ ก็พัฒนาต่อมาเป็น
เฟรมเหล็ก
เป็นเหล็กนะครับ แล้วก็หาอะไรที่มันแข็งแรง แล้วก็สามารถเบามากขึ้นก็มาเป็นโคโมลี่
ครับ ครับ
นะครับ ตอนนี้คือพัฒนามาแล้ว ตอนมาณปัจจุบันนี้คือที่นิยมกัน
ครับ
ก็จะเป็นตัวของอลูนั่นเอง
ใช่ครับ
นะ หรือว่าอลูมิเนียมนั่นเอง
ครับ
นะครับ อ่ะ ตัวนี้เลย
อ่าครับอันนี้ก็จะเป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับเป็นเฟรมที่ทุกวันนี้ใช้งานมากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเสือหมอบเสือภูเขา
ครับผม ครับ ครับ
นะครับพวกนี้จะถูกใช้งานมากที่สุดเนื่องจากว่ามีน้ำหนักเบา
ครับ
นะครับแล้วก็สามารถที่จะรีดแล้วก็สามารถเชื่อมต่อเนี่ยรอยต่อพวกนี้มีความแข็งแรงมากกว่าเมื่อก่อนมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงถูกนำมาใช้ในเป็นส่วนประกอบของจักรยานที่ค่อนข้างที่จะ
อืมฮึ
มากที่สุดนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะมีเรื่องของการเจาะเฟรมนะครับซ่อนสายในเฟรมอะไรพวกนี้พัฒนาขึ้นไปไกลมากหรือแม้กระทั่งว่า สามารถที่จะรีดเป็นอลูมิเนียมในเกรดที่สูงๆนะครับมีน้ำหนักเบานะครับแต่ความแข็งแรงยังอยู่นะครับพวกนี้ก็จะเป็นได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ
ครับ อืม อืม ครับผม ข้อดีของเฟรม เฟรมอลูมิเนียมคืออะไรบ้าง
ดูแลรักษาง่าย
อือฮึ
นะครับ สิ่งที่มีผลกระทบกับเฟรมอลูมิเนียมเนี่ยมีน้อยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่มีเลย
อืม ครับ
นะครับอย่างเช่นกรณีของ ทะเลเกลือจากทะเลหรือแม้กระทั่งเหงื่อของเราเนี่ยครับ
อืม
ถ้าเราไม่ดูแลมันนะครับไม่เช็ดไม่อะไรปล่อยมันไปเรื่อยนะครับ
ครับ
พวกนี้จะมี ถูกกัดกร่อนจากเกลือค่อนข้างที่จะง่ายกว่าตัวอื่นๆนะครับอันนี้ก็คือข้อเสียของมันหรือว่าแม้กระทั่งของการมีวัตถุบางชนิดอะไรครับที่มาใกล้กันเนี่ยมันก็จะถูกการดึงดูดเข้าหากันอะไรพวกนี้ครับ
อืม อื ม ครับผม
แล้วก็จะเป็นเหมือนกับการเชื่อมเย็นอะไรก็ต้องระมัดระวังให้ดี
ครับ
นะครับ
ครับ เท่าที่ผมเห็นมาศึกษามานั้นนะครับ อย่างเฟรมอลูนี่นะครับ
ครับ
มันมีหลายเกรดเหมือนกัน
ใช่ครับหลายเกรดมาก
นะฮะผมผมเห็นว่าอลูเหมือนกัน เออ เฟรมนี้ก็อลู คันนี้ก็อลู แต่ว่าราคานี่แตกต่างกันออกไปเลย
ใช่ครับ
นะครับ ขึ้นอยู่กับอะไรครับตัวนี้ เกรดของมันเนี้ย
เกรดของมันก็คือขึ้นอยู่กับการรีดให้มีน้ำหนักที่เบาลงนะครับ
อืม
อย่างตัวเริ่มต้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสือภูเขา
ครับ
เสือหมอบเนี่ยครับมันก็จะมีน้ำหนักที่มาก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำยังไงให้น้ำหนักลดเนี่ยเบาลงนะครับแต่ว่าความแข็งแรงยังคงอยู่
อืม อืม อื
นะครับมันก็จะต้องทำการรีดอลูมิเนียมให้บางลง
ม ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมอีกเกรดหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีความแข็งแรงสูงแต่ว่าน้ำหนักเบาพวกนั้นก็จะมีราคาที่สูงขึ้น
อืม ครับ อืม
มันจะเป็นถ้าตัว top top ของอลูนะครับอย่างตัวนี้ก็ ตัวอลูมิเนียม เจ็ดพัน นะครับก็ค่อนข้างที่จะมีเกรดที่สูงแล้ว
ครับผม
น้ำหนักก็จะใกล้เคียงกับพวกคาร์บอนตัวเริ่มต้นเลย นะครับแทบจะไม่ต่างกัน
อืม ครับผม อ่า อย่างที่พี่บอกว่าอลูมิเนียมตัวท็อปนะครับ กับตัว คาร์บอนที่เป็นตัวเริ่มต้น
ครับ
นะครับ ในมุมมองของพี่ พี่มองว่ายังไงบ้าง บางคนก็มีในตาม อ่า ถ้าไป ถ้าไป search ตามอินเทอร์เน็ตอะ
ครับ
จะมีหลายคนหลายแนวคิดเลยนะ
อืม
ถ้าเกิดใครนะครับที่ไปลอง search ข้อมูลดู อยากจะลองซื้อจักรยานสักคันหนึ่งเนี่ยนะ ผมอะผมปั่นมาได้ระดับหนึ่งแล้ว ก็กำลังจะมองว่าเฮ้ยเราสมควรที่จะเริ่มต้น เอ่อ ก้าวต่อไปของเราเนี่ย จะเป็นอลูตัวท็อป
ครับ อืม
หรือว่าเป็นคาร์บอนตัวเริ่มต้นดี
อืม
เถียงกันในอินเทอร์เน็ตเยอะมาก
ใช่ครับ
ในมุมมองของพี่ก็แล้วกัน อันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ
ครับ
นะครับ ในมุมมองของพี่พี่ว่ายังไง
ครับในส่วนตัวนะครับถ้าดูในลักษณะของจักรยานเนี่ยครับอลูมิเนียมเกรดท็อปกับคาร์บอนเกรดเริ่มต้น
อืม
เนี่ยครับมันจะแทบไม่แตกต่างกันเลยแต่สิ่งที่จักรยานให้มาก็คืออุปกรณ์ต่างๆนะครับอลูมิเนียมเกรดท็อปเนี่ยส่วนใหญ่จะได้
อืม อืม
groupset group ขับเคลื่อนที่ค่อนข้างที่จะดีกว่า
อืม อืมฮึอืมฮึ
มาครับถ้าเป็นผมผมก็จะยังเลือกอลูมิเนียมเกรดสูง
อืมม
นะครับ ถ้าเทียบกันกับคาร์บอนเกรดเริ่มต้น
ครับครับผมอืมอืมอืมเพราะว่าเหมือนเป็นการเฉลี่ยในส่วนของราคาของไปว่าว่าอย่างนั้นเถอะ
นะครับ ใช่ครับ
นะครับถึงเราจะได้เฟรมในส่วนของคาร์บอนก็จริงนะแต่ groupset ต่างๆนานาที่เป็นส่วนประกอบต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะเป็นอีก
ครับ อีกเกรดหนึ่งไปเลย
เกรดหนึ่งลงไป
ครับ
อืมนะอ่ะเราพูดถึงคาร์บอนแล้ว
ครับ
นะครับเรามาดูเรื่องของคาร์บอนกันบ้าง
ได้ครับ
นะอ่ะเฟรมคาร์บอนครับ
อันนี้ก็จะเป็นคาร์บอนนะครับที่แขวนอยู่ข้างหลังเราทั้งสามตัวนี้ก็จะเป็นเฟรมคาร์บอนทั้งหมดเลย
ครับ วิวัฒนาการเริ่มต้นเป็นอลู
นะครับ ครับ
มาก่อนปุ๊บแม่ทำไม นักประดิษฐ์ต่างๆนานาถึงหันมามองเป็นคาร์บอน
คาร์บอนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนใยไฟเบอร์ครับที่เอามาเรียงกันหลายๆชั้นครับจนกระทั่งเกิดความแข็งนะครับรับน้ำหนักได้ดีรับแรงกระแทกได้ดีนะครับ
ครับ อืม อืมฮึ
ที่สำคัญคือมีความนุ่มนวลกว่าอลูมิเนียม
อะไรคือนุ่มนวลครับ
การเวลาการปั่นนะครับรับแรงกระแทกเวลาการปั่นบนถนนที่ขรุขระนะครับ
อืม
เราจะสังเกตเห็นได้ชัดว่ารถคาร์บอนเนี่ยจะนุ่มกว่า
อืม
อลูมิเนียม
ครับ
อย่างชัดเจน
อืมฮึ
นะครับ อลูมิเนียม มีน้ำหนักเบาจริงนะครับแต่สิ่งที่
ครับ
เป็นข้อตำหนิของเขาก็คือว่า เขารับแรงกระแทกได้ไม่ดี
อื
นะครับเขาจะส่งผลสะเทือนต่อคนขับเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ
ม อืมฮึอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคาร์บอนเนี่ยเลยออกมาเพื่อที่จะตอบโจทย์ว่ารถเสือหมอบเนี่ยควรที่จะมี วิ่งไปทางเรียบควรที่จะมีความนุ่มนวลในการรับแรงกระแทกนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้จึงออกถูกออกแบบมา
อืมฮึ อืมฮึ ครับ ครับในเรื่องของเฟรมคาร์บอนนี่นะครับมัน
ครับ
มันเริ่มมีเข้ามาในวงการจักรยานนานแล้วหรือยังครับ
จริงๆมัน ช่วงระยะเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมาก็เริ่มมีแล้วนะครับ
สามสิบปี
ใช่ครับแต่ราคามันสูงมากนะครับ
อืม
ก็เลยไม่ค่อยมีใครที่จะจะใช้กัน
ครับนี่แสดงว่าสมัยก่อนนี่เมื่อเฟรมคาร์บอนมาใหม่ๆเนี่ยโอ้โหก็ต้องฮือฮาในวงการจักรยานเลย
ใช่ครับเพราะมันพลิกเรื่องน้ำหนักไปเลย
อืมฮึ
น้ำหนักมันจะกระโดดข้ามเขาเรียกว่าเส้นเส้นจำกัดนะครับ
ครับ
ว่าเอ้ยมันยังทำให้น้ำหนักเบาได้มากขึ้นอีกนะครับ
อืมฮึ
อันนั้นเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับยิ่งทุกวันนี้ยิ่งพัฒนามาจนกระทั่งถึง
ครับ
รถทุกวันนี้เริ่มต้นถ้า complete มาเป็นคาร์บอนก็น่าจะประมาณเจ็ดโลกว่าๆละ
อืม
อันนี้ในกรณีที่เป็นอะไหล่ที่เป็นเบื้องต้นนะครับ
ครับครับครับ
ยังเจ็ดโลกว่าละ
อืมฮึ
คือถ้าเปลี่ยนอะไหล่ที่มันเป็นชุดที่เบาขึ้นนะครับน้ำหนักรถก็จะเบาลงขึ้นไปอีก
ครับ อืม
บางคันทำได้ถึงห้ากิโลก็มี
ห้ากิโล
ใช่ครับ
อืม
คือเขาทำ ทั้งเจาะพวกนี้ครับ
ฮะ
คือลดน้ำหนักทั้งหมด
อื
เราทำได้ถึงขนาดนั้นแต่ว่าต้องเป็นเฟรม
ม ครับ ครับ
คาร์บอน
เคยอ่านในกระทู้เหมือนกันที่พูดถึงบอกว่าเอ้ยราคาของคนที่ข้ามไปเรื่องคาร์บอนนี่นะต้องแบบคนที่จำเป็นที่ต้องใช้จริงๆคนที่ชื่นชอบจริงๆแล้วก็มีกำลังค่อนข้างพอสมควรกำลังทรัพย์นะ
ใช่ครับ
เพราะว่าราคาในส่วนของคาร์บอนเนี่ยอย่างที่พี่บอกว่าสามสิบปีที่แล้วคาร์บอนนี่คือมันเปลี่ยนโลกของจักรยานเลยในส่วนหนึ่งเลย
ใช่ครับ
ราคามันก็พุ่งไปเหมือนกันในสมัยก่อนสามสิบปีที่แล้วใครมีเฟรมคาร์บอนขับจักรยานที่เป็นคาร์บอนเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่
พุ่งเลยครับ โอ้โหถ้าเทียบกับทุกวันนี้ก็แตะแสนนะครับ
ครับ
เป็นแสนเลยครับ
อืม อืม ในสมัยก่อนนะฮะแต่สมัยนี้คือตัวเริ่มต้นของคาร์บอนก็อยู่ที่ประมาณสี่หมื่น
ครับประมาณสี่หมื่นกว่าบาท
อ่าก็ได้จักรยานคาร์บอนแล้ว
ได้ละ อย่างบางยี่ห้อยิ่งหนักครับ
ครับ
สามหมื่นปลายๆได้ละคาร์บอน
ได้แล้วเออก็เป็นคาร์บอนเหมือนกัน
ชุดเกียร์ที่โอเคเนี่ย
อืม
ยิ่งจะ
ครับนั่นคือวิวัฒนาการของจักรยานนั่นเองเมื่อมีการพัฒนาเทคโนโลยีไปเรื่อยๆนะครับแน่นอนครับคนพัฒนาก็มีมากขึ้น
ครับ ครับ
ราคามันก็ต้องถูกลงตามเช่นเดียวกันนะครับนี่แสดงว่าแหมผมก็มีโอกาสได้สัมผัสจักรยานคาร์บอนเหมือนกันแต่ก็มีแนวคิดเหมือนกันนะครับว่าบางคนก็บอกว่าเมื่อคุณต้องการที่จะลดน้ำหนักโดยการจ่ายเงินไปเท่านี้เพื่อลดน้ำหนักลงมาประมาณสักกิโลสองกิโลอะไรประมาณนี้กับการที่คุณดูแลสุขภาพร่างกายของคุณลดน้ำหนักของคุณเองเขาบอกว่าประหยัดกว่า
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับประหยัดกว่าคือ
<laughs>
ผมว่าซื้อมายังไงก็ปั่นให้มันคุ้มครับ
เออ
คิดไปเลยว่าเราปั่น
ครับ
เดือนหนึ่งกี่กิโล
ครับ
หารไปเลยว่าเราซื้อมาเท่านี้เราปั่นเท่านี้ร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไปยังไง
อืม อืม ครับ อืม
ว่า มันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับกับถ้าทำให้ร่างกายเราดีขึ้น
ครับ ครับเขาบอกว่าเฟรมของคาร์บอนเนี่ยมันเป็นการเขาเรียกว่าพัฒนาในเรื่องของวงการจักรยานไปเลยน้ำหนักเอ่ยการนุ่มนวลเอ่ยความเร็วต่างๆนานาเอ่ยนะครับพี่มองว่าเอ่อมัน
ครับ
ในส่วนของราคาเลยการเริ่มต้นตัวเริ่มต้น
อืม
กับตัวที่มัน top top ไปเลยของคาร์บอนเนี่ย มันต่างกันเยอะไหมเอาแค่ราคาก่อนต่างกันเยอะไหม
ต่างกัน ต่างกันเยอะครับ
อืมเอาแค่เฟรมอย่างเดียวนะไม่เอาอย่างอื่นเลยนะ
ใช่ครับ
ครับผมเฟรมคาร์บอนเริ่มต้นอ่ะสามหมื่น
เฟรมอย่างเดียว เริ่มต้นใช่ครับสามหมื่นกว่าบาทเนี่ย
สามหมื่น
พอไปถึงตัว top top ก็ประมาณแสน แสนกว่า
ยังไม่มีอะไรนะแค่ตัวของเฟรมอย่างเดียวแสนกว่า
ยังไม่มีอะไรเลย แสนกว่าๆละ
ปาไปแสนกว่าแล้วนะครับมันต่างกันตรงไหน
มันต่างกันตรงที่ก็เหมือนกันนะครับพวกนี้มันก็จะมีความบางลงนะครับแล้วก็แต่ว่าความแข็งแรงมันก็ยังคงเหมือนเดิม
อืม อื
ครับหรือว่าแข็งแรงมากกว่าด้วยซ้ำ
ม อืม
อันนี้คือทำให้น้ำหนักยิ่งเบาขึ้นไปอีก
ครับ
สิ่งที่มันทำให้ราคาที่ต่างกันเนี่ย
อืม
คือมันเป็นเรื่องของน้ำหนักที่เบาลงครับ
น้ำหนักเบาลงแต่ว่าความแข็งแกร่งเนี่ย
แข็งแรงยังคงอยู่
ยังคงอยู่และเผลอๆแข็งแรงกว่าเดิมด้วย
แข็งกว่าด้วยซ้ำใช่
นะครับคุณผู้ชมครับและนี่ครับคือเขาเรียกว่าเป็นจุดตั้งแต่ที่เรานำเสนอมาเป็นการเริ่มต้นครับวิวัฒนาการต่างๆของจักรยานนะครับพัฒนามาเลยจากการเริ่มต้นแค่ยังไงก็ได้ขอให้มีสองล้อเนี่ยเคลื่อนที่ต่อไปข้างหน้า
ครับ
ก็เป็นไม้มาก่อน
ใช่ครับใช่
นะครับพัฒนาไปเรื่อยก็กลายเป็นเหล็กนะครับเหล็กมันก็มีการความแข็งความหนัก
อืม
ผุพังอะไรก็ว่ากันไป
เป็นสนิมเป็นดูแลยาก
เป็นสนิมบ้างพัฒนาต่อไปก็เป็นโคโมลี่
ใช่ครับ
นะครับจากโคโมลี่มาก็มาเป็นอลูมิเนียม
ครับ
นะครับและปัจจุบันครับถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นพลิกวงการ กีฬาจักรยานเลยก็คือเนี่ยฮะเป็นเฟรม
เป็นคาร์บอน
คาร์บอนนั่นเอง นะครับเอาท้ายนี้อยากให้พี่ฝากทิ้งท้ายกันละกันสำหรับใครที่ จะเลือกเฟรม ในการใช้นะครับต้องเลือกยังไงให้เหมาะสมกับเราบ้างครับเชิญครับ
อืมครับก็อันดับแรกก็ต้องดูความชอบของเราก่อนนะครับว่าจะ ชอบแบบไหนชอบในการอารมณ์ของความปั่นแล้วมันยังรู้สึกกระด้างอยู่ไหมหรือว่าจะนิ่มนวลกว่านี้หรือว่าต้องการความเบามากขึ้นนะครับแต่ผมเชื่อว่าพอสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าใครที่จะปั่นเสือหมอบนะครับก็ต้องกลับมาเลือกที่คาร์บอนไฟเบอร์ แทบทุกคนนะครับเพราะว่ามันให้อารมณ์ที่ต่างกันจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเราจะลงทุนกับจักรยานสักคันหนึ่งนะครับผมก็รู้สึกว่าถ้ามันเลือกลงทุนแล้วคุ้ม
อืม อือฮึ
ครับ เป็นเป็นสิ่งที่เราปั่นแล้วรู้สึกว่าเราชอบนะครับ
อือฮึ
เราก็จะได้มีความตั้งใจในการออกปั่นทุกวันนะครับว่าเฮ้ยเราปั่นในสิ่งที่เราชอบว่ะแทนที่จะแบบเฮ้ย
ครับ อือฮึ
โอ้โหคิดอย่างนี้เอาอันนั้นดีกว่าอะไรเงี้ย
<laughs>
ก็คือผมก็ยังรู้สึกว่าคาร์บอนไฟเบอร์ก็เป็นตอบโจทย์
ครับ
ของการปั่นจักรยานเสือหมอบในทุกวันนี้
อืมนะครับและนี่คือเป็นมุมมองนะฮะของคนที่คลุกคลีอยู่ในวงแวดวงของจักรยานนั่นเองครับแต่ว่าคุณผู้ชมครับจริงๆแล้วการที่เราจะเลือกจักรยานสักคันหนึ่งนะครับมันก็อยู่ที่
ครับ
หลายๆอย่างด้วย
ใช่
นะครับคุณมีกำลังเพียงพอไหมที่จะซื้อจักรยานคันนี้มาหรือว่าคุณซื้อมาแล้วนะคุณใช้ประโยชน์จากมันคุ้มค่าหรือไม่อยู่ที่ตัวคุณเองนะครับเป็นคนเลือกนะครับสำหรับวันนี้ครับขอบพระคุณวิทยากรของเราเช่นเคยนะครับคุณมนตรีครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมครับไปในอีกหนึ่งสถานที่ที่ปั่นนะครับรับรองว่าสถานที่นี้เด็ดแน่นอนครับแต่ว่าจะพาไปที่ไหนไปชมกันเลย
จักรยานที่เหมาะกับตัวเรา
คุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการ Bike Guru ครับพาคุณผู้ชมครับมาแนะนำเส้นปั่นนะครับสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบการปั่นนอกเส้นทางนะฮะจากที่เราเคยปั่นอยู่วันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมากันที่จังหวัดกาญจนบุรีครับมาเจอกับพี่ๆทีมนักปั่นที่จังหวัดกาญจนบุรีครับสวัสดีครับ นะครับวันนี้ครับเราเริ่มต้นที่ศาลาเทศบาลกาญจนบุรีเลย นะครับตรงนี้เส้นทางปั่นวันนี้เราปั่นไปที่ไหนอะไรไงบ้างครับ
ครับเริ่มต้นเราก็ต้องเริ่มจาก ศาลหลักเมืองคู่บ้านคู่เมืองของกาญจนบุรีก่อนนะครับเอาฤกษ์เอาชัยก่อนแล้วก็เราจะไปตามเส้นทางของลุ่มแม่น้ำ
ครับ
มีแม่น้ำแควใหญ่แม่น้ำแควน้อยไหลรวมกันมาเป็นแม่น้ำแม่กลองบริเวณหน้าเมืองนะครับโดยมีสะพาน ข้ามทางรถไฟต่างๆเป็นสัญลักษณ์ของกาญจนบุรีอยู่ครับวันนี้ประมาณเกือบเกือบยี่สิบโลครับ
ครับผมนะครับวันนี้ก็มีเส้นทางปั่นเรียกว่ามีหลายอย่างเลยแต่ว่าเริ่มต้นคือปกติจะเริ่มต้นกันณจุดนี้หรือเปล่าฮะ
ครับผม ครับหลายอย่าง บริเวณนี้ครับเราจะมีจุดนัดหมายกับบริเวณด้านหน้าคือศาลาขุนแผน
ครับ
แล้วก็จุดของเทศบาลเป็นหลักนะครับแล้วก็กระจายไปทั่วทุกทิศ
ครับ
นะจะไปทางบ่อพลอยไปทางไซโยกนะไปทางท่ามะกาท่าม่วงหรือเราด้านนี้ออกไปที่บริเวณเขาปูนที่เราจะไปวันนี้ด้วยครับ
ครับเส้นทางครับของเราเราเดินทางออกจากบริเวณ ศาลหลักเมืองตรงนี้นะครับไปเราจะเจออะไรบ้างเส้นทางเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ พอออกจากตรงบริเวณนี้นะครับหลังจากสักการะศาลหลักเมืองเรียบร้อยเราก็จะลงไปที่ท่าน้ำบริเวณเขื่อนขุนแผนจากเขื่อนขุนแผนก็จะไปเชื่อมโยงเข้ากับวัดเทวสังฆารามหรือวัดเหนือซึ่งเป็นวัดที่สมเด็จพระสังฆราชเคยผนวดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ
ครับผมหลังจากนั้นเราไปไหนต่อครับ
นะครับ ไปที่สุสานสัมพันธมิตรนะครับที่บริเวณถนนแสงชูโต แล้วก็เชื่อมต่อไปสู่สะพานข้ามแม่น้ำแคว
อื
นะครับนะตรงนั้นแล้วก็ข้ามแม่น้ำแควใหญ่บริเวณสะพานสุดใจเพื่อไปที่
ม ครับ
ถ้ำเขาปูนวัดถ้ำเขาปูนตรงนั้นจะเป็นจุดชมวิวของแม่น้ำแควน้อย
อืม
นะเราเชื่อมนะฮะเชื่อมจากแม่น้ำแควใหญ่ไปสู่แม่น้ำแควน้อย
ครับ ครับ
แล้วจากนั้นก็ปั่นกลับมาผ่านสู่ศาลเขาช่องไก่นะฮะเรามาจบที่สวนสมเด็จพระสังฆราชนะบริเวณหอพระประวัติก็จะกลายเป็นแม่น้ำตรงนั้นเป็นแม่น้ำแม่กลองนะฮะจุดพอดีเลยครับ
นะครับ จุดสุดท้ายคือจุดไหนครับ?
จุดสุดท้ายหลังจากมาที่เรามา warm down บริเวณ bike lane
ครับ
ซึ่งเมืองกาญจน์เรามี bike lane อยู่สองที่
อ๋อ มี Bike Lane ด้วย
มี bike lane ด้วยครับซึ่งเป็น bike lane ที่ดีหนึ่งในสิบของประเทศนะครับเราก็จะเป็น
ครับผม อืม
bike lane เส้นเส้นเขาเรียกว่าเส้นจุดกำเนิดจุดเริ่มต้นของนักปั่นหน้าใหม่
ครับผม
นะมา warm down หลังจากนั้นก็ปั่นข้ามสะพานสมเด็จพระสังฆราชมาจบกันที่ศาลหลักเมืองอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับ อย่างจุด Bike Lane ที่กาญจนบุรีนี่น่าสนใจ
ครับ
นะครับ ระยะทางเส้นรอบ ๆ ของ Bike Lane อยู่ป
รอบๆ bike lane เส้นแรกนี่ของเทศบาลเป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยสองกิโลเมตร
มีประมาณ อา ครับ สอง กิโล
ครับผมแล้วก็มี bike lane อีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นระดับกลางขึ้นไป
ครับ ครับ
อยู่ที่ค่ายสุรศรีตรงนั้นประมาณหกกิโล
อื
นะครับประมาณ ห้าจุดหก
ม
กิโลประมาณนั้นนะครับ
ครับ สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ที่จะเริ่มปั่น
ครับก็มาที่สวนสมเด็จ
นะครับก็ก็มา เริ่มตรงนี้ได้ระยะทางก็เป็น
ครับ ครับ
route ง่าย ๆ ครับ ประมาณ ยี่สิบ กิโล
ยี่สิบกิโลครับ
อุปสรรคนี่คือไม่ยากมาก ปั่นสบาย
อุปสรรค
ๆ มีขึ้นเขาลงห้วยไหมครับ?
สบายๆไม่มีครับไม่มีมีมีเรียกว่าเนินก็แล้วกันนะครับอย่า
เนินเนินเนี่ยแบบง่าย
เนิน เนินเนินเนิน
ๆพอให้ออกแรงนิดหน่อย
ครับเมืองกาญจน์จะเล่นเรียกเนินนะฮะตรงนั้นครับผม
ครับผมอืม นะครับ ถือว่า
ก็ตามตามความน่าสนใจคือบริเวณที่เราไปเนี่ยมันจะมีเอ่อเรียบริมแม่น้ำ
ครับ
เราจะมีร้านค้าย่อยๆขายพวกข้าวพวกผัดกะเพราพวกอาหารตามสั่ง
ครับ
แล้วก็อาหารร้านอาหารพื้นเมืองนะร้านน้ำต่างๆซึ่งเป็นเป็นเส้นทางที่นักปั่นเนี่ยไม่ต้องกลัว
อ๋อ ครับผม ครับ
มีบ้านคนอยู่ตลอดเวลา
<chuckles> เวลาปั่นไปเนี่ยครับ ผมจะอ้วนกว่าเดิมไหมครับ รู้สึกอาหารการกินดีเหลือเกิน
อ๋อก็ก็เราต้องก็ต้องปั่นเยอะๆขึ้น <laughs> ปั่นเยอะๆไป
<laughs> นะครับ คุณพี่ครับมาปั่นบ่อยไหมครับที่นี่ครับ?
อ๋อ มาประจำครับ มาประจำ เพราะว่าเป็นการเพื่อ
อ๋อ ครับ
เพื่อส่งเสริมสุขภาพตัวเอง
ครับผม
นะฮะเป็นปัจจัยส่งเสริม
ครับ
หาทางเรื่องของ นอกจากได้ปั่นได้สุขภาพแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยว
อืมครับ
นะฮะได้ ได้เที่ยวด้วยนะครับ
ครับผม เมื่อก่อนนี้พี่เลือกออกกำลังกายอะไร ปั่นจักรยานตั้งแต่แรกเลยไหม?
อ๋อ ตอนแรกผมก็จะไปตีแบดครับ
ครับ
ตีแบดแล้วทีนี้ ตีไปตีมาแล้วมันเจ็บแขนกับเจ็บเข่า
อืมๆ
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นจักรยาน
อืม
นะครับ แล้วก็ไปวิ่งอีกทีหนึ่ง
ครับ
วิ่งก็เจ็บเข่าเหมือนกัน
อ๋อ มันกระแทกนะครับ
ใช่ ๆ ก็เลยมาเปลี่ยนมาเป็นจัก
ครับผม
เป็นจักรยาน รู้สึกว่ามันจะเข้ากับตัวเองนะครับ
อืม ครับ
ก็คือสรุปแล้ว ค เอ่อ ออกกำลังกายอะไรก็ได้นะเราลองดูว่าอันไหนเราชอบก็เอาอันนั้นแหละ
ครับ อันไหนเราชอบ อันไหนเหมาะสมกับเรา
โอเคครับ
นะครับ ก็ตัดสินใจ ก็สุดท้ายก็คือมาจบที่จักรยานนี่แหละ
ครับ
นะครับ
อันนี้เราชอบอันนี้แล้ว ได้แล้ว
อาอาได้แล้วนะครับผม
ได้แล้ว ครับ
เอาละครับ วันนี้เดี๋ยวเราทุกคนนะครับจะร่วมเส้นทางไปปั่นด้วยกัน ระยะทางก็ประมาณตีสักประมาณ ยี่สิบ กิโลได้ นะครับอ้าวสำหรับวันนี้ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับการปั่นแบบนี้นี่เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่แนะนำนะครับมาใจกลางเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเลยครับปกติแล้วเราปั่นกันช่วงไหนฮะทุกวันไหมฮะ
ก็เราถ้าเป็นนัดปั่นทุกวันก็จันทร์พุธศุกร์มาพบกันที่นี่ฮะบริเวณนี้
ครับ ครับจันทร์พุธศุกร์นะฮะประมาณกี่โมงฮะ
นะครับ ครับ ประมาณประมาณล้อหมุนห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็น
ครับล้อหมุนห้าโมงเย็น
นะครับจันทร์พุธศุกร์นะครับมาพบกับทีมพี่นักปั่นตรงนี้ได้เลย
จันทร์พุธศุกร์ ครับแล้ววันอาทิตย์ก็เป็นทริปยาว
ครับผม
ทริปร้อยโลประมาณนั้นนะครับครับผม
อืมนะครับสำหรับวันนี้ครับรายการ Bike Guru ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เขาจักรยานแม่บ้าน fixed gear หรือ touring จักรยานอื่นๆเขาดูแลกันอย่างไรจะเลือกซื้อกันแบบไหนจักรยานที่เหมาะกับตัวเรา
อ้าวบ๊ายบายหน่อย